สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมจารเจ Maser Gamer คนเดิมนะครับผม และวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกความลับกับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับ คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้ว่าผมเนี่ยเป็นนัก cast เกมนะฮะ เล่นเกมนี่ก็โหดนะครับทำอะไรก็เก่งนะครับผมชมตัวเองอีกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมทำอาหารเล่นกีฬานะฮะ แต่กีตาร์นี่เล่นไม่เป็นนะถึงจะวางไว้ข้างหลังแต่เล่นไม่เป็นนะครับผม เพราะว่าเอาไว้ประดับเฉยๆนะครับ คือความสามารถผมรอบด้านขนาดนี้เนี่ย แต่ว่ามันยังมีความสามารถอีกความสามารถหนึ่งนะครับที่หลายๆคนไม่เคยเห็นนะครับ นั่นก็คือการพากย์เสียงนั่นเองนะครับผม คือเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ผมจะมาทำ YouTube ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเคยทำแบบพากย์เสียงมาก่อนนะ แต่ว่าทำพากย์เล่นๆนะ ไม่ได้พากย์จริงจังหนังใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับผม และวันนี้เนี่ยเราได้วิดีโอจาก Ragnarok The Lost Memories มาครับ วันนี้ผมจะเอามาพากย์เสียงให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าผมพากย์แล้วเนี่ยจะเป็นยังไง เสียงของผมจะเข้าหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปรอดูกันครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลย เด็กผู้ชายที่ตกลงมาจากฟากฟ้า สวัสดี ข้าชื่อลีน่า เป็นนักเวทมากความสามารถแห่งศูนย์วิจัยกิฟฟิน ที่ในอนาคตจะกลายเป็นนักเวทผู้ยิ่งใหญ่ คือเมื่อคืนน่ะ ข้าได้รับภารกิจให้ไปตรวจสอบอุกกาบาตที่ตกลงมาในป่าแถวๆนี้ ดาวตกพุ่งดิ่งลงมาดังสนั่นขนาดนั้นจะต้องมีอะไรที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแน่ๆ แค่คิดก็ใจเต้นรัวแล้ว แต่ว่าตรงที่อุกกาบาตตกอยู่ กลับมีเพียงใครคนหนึ่งที่นอนแผ่หลาอยู่ท่อหมดกันความหวังของข้า เจ้านั่นบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลย นอกจากเสียงเบาบางที่เรียก เจ้างั่งปลุกเขาขึ้นมา ถ้าเป็นแบบนั้นต่อไปข้าจะเรียกเจ้าว่าเพอก็แล้วกัน ตอนนั้นคิดว่าจะพาเขาไปที่ศูนย์วิจัยก่อน แต่ยังไม่ทันจะได้ก้าวเท้า อยู่ๆฝูงเดวิลรูชิก็ปรากฏตัว แล้วเข้ามาโจมตีพวกเราอย่างรุนแรง ตอนนั้นเองเรื่องประหลาดก็เกิดขึ้น ข้าเห็นกับตาเองเลยว่าเพอถูกเดวิลรูชิโจมตีจนล้มลงไป แต่เขากลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง แบบไร้ซึ่งบาดแผล เล่นเอาข้านี่อึ้งไปเลย อดคิดไม่ได้ว่าหมอนี่เป็นปีศาจหรือเปล่านะ อืม งั้นขอลองฟาดดูสักทีก็แล้วกัน แต่จู่ๆก็นึกถึงข่าวลือแปลกๆ ที่เคยได้ยินจากพรเทล่าขึ้นมาได้ ก็ไม่รู้ทำไมหรอกนะ แต่เหมือนว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับหมอนี่ยังไงก็ไม่รู้ โอ้ย เหมือนจะเข้าไปพัวพันกับเรื่องยุ่งเหยิงเข้าซะแล้ว ไหนๆก็ไหนๆละ ถ้าจัดการเปิดเผยตัวตนของหมอนี่ ข้าก็น่าจะได้รับรางวัลที่เหมาะสมกับความยากลำบากนี้ด้วย เพราะงั้นมุ่งหน้าไปเกฟเฟนกันเถอะ การ์ดเนี่ยใช้ยังไงกันนะ สวัสดีจ้าลีน่านักเวทผู้ยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้ง เป็นเรื่องราวจากคราวที่แล้วนั่นแหละในระหว่างที่ข้ากับเพร์ลกำลังเดินทางไปที่เกฟเฟนก็บังเอิญเจอกับเพิร์ฟที่สังกัดอยู่ศูนย์วิจัยเดียวกันพอดี ทันทีที่เจอหมอนั่นก็ทำหน้าตาท่าทางอวดดีใส่ฉัน พร้อมกับหยิบการ์ดออกมาให้ดู เอ๊ะนั่นมันการ์ดวีตาต้าระดับสามดาวทำไมหมอนั่นถึงมีของล้ำค่าแบบนั้นได้ล่ะเนี่ยโถ่ไอ้ เพร์ลที่กำลังมองดูเหตุการณ์อยู่จ้องมองไปที่การ์ดด้วยใบหน้าซื่อๆ ก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่าการ์ดอันนี้ที่เอาไว้ติดตั้งใน accessory ใช่ไหมล่ะ โอ้ยข้านี่หลุดคำกากออกมาเลยเจ้านี่ไปเอาความคิดมาจากไหนเนี่ยว่าเป็นอย่างนั้น พอได้แล้วส่วนเจ้าเพิร์ฟก็ดันมาหัวล้อล้อเลียนตามอยู่นั่นแหละเจ้าบ้านี่ เพร์ลถามว่าการ์ดน่ะไม่ได้เอาไว้ติดตั้งในอุปกรณ์หรอกหรอ โอ้ยตายแล้วนี่ข้าต้องเริ่มสอนเจ้าตั้งแต่ตรงไหนละเนี่ยเจ้าเพิร์ฟบอกว่าเพร์ลเหมือนจะได้รับการกระทบกระเทือนที่สมองให้รีบไปหาหมอเถอะนะ พูดแบบนี้กับคนที่เพิ่งเจอครั้งแรกเนี่ยนะ <laughs> นี่แหละโอกาสดีข้าบอกให้เพิร์ฟส่งการ์ดวิตาต้าให้เพร์ลซะเพื่อเป็นการขอโทษที่ไปล้อเลียนเขา แน่นอนว่าเจ้านั่นไม่ยอมแถมยังพูดว่าข้าพูดจาไร้สาระและพยายามเดินหนีแต่ว่า ถ้ายอมส่งการ์ดนั่นมาดีๆก็คงจะไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อกันแบบนี้หรอกนะรับนี่ไปซะเปลวไฟแห่งความยุติธรรม <laughs> เจ้าโง่เอ้ยกล้าดียังไงถึงมาโอ้อวดต่อหน้าท่านลีน่าผู้นี้ตอนนี้การ์ดวิตาต้าก็เป็นของข้าแล้วเย้ แต่ถึงจะคิดแบบนั้นก็เถอะ จังหวะนี้ควรจะช่วยถอดป้ายความงั่งที่แปะอยู่บนตัวเพร์ลออกสักอันดีไหมนะพอตัดสินใจได้ก็เลยเดินไปหาเพร์ลที่มองข้าด้วยสายตาราวกับเห็นอันธพาลจากนั้นก็มอบการ์ดวิตาต้าที่ได้จากเพิร์ฟให้เขาต่างหากล่ะถ้าอยากรอดชีวิตบนโลกที่โหดร้ายนี้อย่างน้อยๆก็ต้องรู้จักวิธีใช้การ์ดไว้หรอนะเอาล่ะเชื่อมั่นในตัวข้าแล้วตามมาได้เลย โปรดติดตามตอนต่อไป โดโรธีในกล่อง สวัสดีเจอกันอีกแล้วนะข้าลิน่านักเวทผู้ยิ่งใหญ่ ฮะข้าเหรอก็อยู่ระหว่างเดินทางกับเพอเหมือนเดิมนั่นแหละเรื่องราวมันเกิดขึ้นระหว่างกำลังจะเดินข้ามสะพานไปเกฟเฟนน่ะ ที่กลางสะพานพวกข้าเห็นผู้ชายคนหนึ่งท่าทางลุกลี้ลุกลนกำลังมองไปที่อะไรบางอย่าง เป็นอะไรของเขาอ่ะข้าสงสัยเลยเดินไปดู แล้วก็เฮ้ยนั่นมันคูแลดบ็อกนี่นะ ข้ารีบพุ่งตัวไปยืนข้างๆชายผู้นั้นพร้อมดวงตาอันเป็นประกายเพร์ลถามว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยข้าเลยอธิบายอย่างแสนจะนุ่มนวลว่าบนใบบัวคือคูแลดบ็อกที่มีสมบัติล้ำค่าอยู่ข้างใน ข้าเอาแต่ยืนน้ำลายไหลยืดอยู่ตรงนั้นจนเจ้าคนที่พบก่อนมันโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเขาบอกว่าเขาเป็นคนพบมันก่อนเพราะฉะนั้นอย่าคิดจะแย่งมันไปเด็ดขาดเลยนะ <laughs> คนที่เปิดมันได้ก่อนต่างหากแหละถึงจะเป็นเจ้าของ เอาเถอะยังไงหมอนี่ก็เป็นคนเจอกล่องถ้าอย่างนั้นข้าจะเอากล่องขึ้นมาแล้วแบ่งกันคนละครึ่งแล้วกันเนาะหมอนั่นเอากล่องขึ้นมาเองไม่ได้อยู่แล้วก็เลยจำใจต้องยอมรับข้อเสนอของข้าเจรจาสำเร็จ งั้นมาเปิดกล่องกันดูเถอะนะ เอาล่ะไปเลยเจ้าง่างเพอ เพอที่ตกลงไปอยู่บนใบบัวเอาแต่ตะโกนโวยวายดังลั่น เฮ้ออะไรนะอยากโดน fireball สักป้าบเหรอรีบเปิดเร็วๆเข้าเซ่ เพอตัวสั่นหันไปเปิดกล่องและกล่องก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเอ๊ะนั่นมันน้องแมวนี่นะแล้วไหนล่ะสมบัติของฉัน เจ้าเหมียวขอบคุณเพร์ลที่ช่วยเธอออกมาแถมยังเขย่าแขนอย่างแรงจนไหล่แทบหลุดเธอบอกว่าชื่อโดโรธีเป็นผู้ให้บริการคาฟานอกสถานที่ก่อนจะเล่าว่ามีนักผจญภัยคนหนึ่งเรียกเธอออกมาในที่แปลกๆแล้วก็จับเธอขังเอาไว้ ผู้ชายที่เจอกล่องบอกว่าจัดการกันไปเลยก่อนจะเดินจากไปด้วยความสิ้นหวังสงสัยเขาจะแพ้ขนแมวละมั้งนะตอนนั้นเองโดโรธีก็บอกว่าจะตอบแทนอะไรบางอย่างให้กับเพอ ว่าไงนะบริการคาฟานอกสถานที่งั้นเหรอฟฟฟรีอย่างนั้นน่ะเหรอ รับสิรับมาเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้างั่ง โดโรธีบันทึกบริการคาฟาให้แล้วแล้วก็ชแวบหายจากไปข้าที่มีความสุขกับของขวัญและกำลังคิดหนักว่าจะใช้มันตอนไหนดีต้องชะงักเพราะได้ยินเสียงของเพอตะโกนดังขึ้นมาว่าแล้วข้าจะขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ย <laughs> สำหรับเรื่องนั้นก็หาทางขึ้นมาเองเซ่ ยายอันธพาลโคเดเลีย อันยองดีใจที่ได้เจอกันอีกแล้วนะคงไม่ต้องบอกแล้วเนาะว่าฉันเป็นใครกันน่ะ เอ๊ะนั่นใครน่ะ ยายนั่นบอกว่าตัวเองคืองูพิษแห่งดูนิโล family ชื่อว่าโคเดเลียแถมยังจะมาทำซ่าเก็บค่าผ่านทางอีกนะ ฮะค่าผ่านทางอย่างนั้นเหรอ อีฝันไปเถอะนะจะงูพิษหรือกิ้งก่าฉันก็ไม่สนใจหรอกเลิกทำเป็นห้าวแล้วหลีกทางไปซะไม่งั้นฉันไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ หลังจากที่ข้ากับเพิร์ลจัดการกับยายนั่นเสร็จและกำลังจะเดินทางต่อไปจู่ๆยายนั่นก็พรวดพลาดเข้ามาแล้วบอกว่าท่านคือลีน่าอันธพาลแห่งเกฟเฟนใช่หรือไม่ข้าชื่นชมในความแข็งแกร่งของท่านมากๆจากนั้นก็ขอฝากตัวเป็นลูกน้องของฉันอืมไม่ล่ะนะข้าน่ะเกลียดคนก่อแก่แบบนี้ที่สุด หลังจากคิดอยู่นานว่าจะสลัดยายนี่ให้หลุดยังไงดีเลยตัดสินใจให้ยายนั่นไปรออยู่ที่ Adventure Pub ก่อนแล้วรีบชิ่งหนีไปเกฟฟินทันที หลังจากนั้นไม่กี่วันพวกเราต้องไปที่ Adventure Pub ก่อนตามคำขอของนักผจญภัยคนหนึ่ง เอ๊ะเจ้าคนที่วิ่งร้องไห้มานั่นใครกันน่ะ โคเดเลียเหรอเหมือนเคยได้ยินชื่อนี้มาจากไหนแฮะ กว่าจะมาลูกน้องลูกน้องอะไรอ่ะ หยุดนะพูดอะไรไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย ตอนนั้นเองยายนั่นก็ล้มตัวลงไปนอนที่หน้าผับซะงั้นแล้วตะโกนว่าถ้าจะไปก็ต้องข้ามศพข้าไปก่อนหน่อยคิดว่าข้าไม่กล้าอย่างนั้นเหรอ แต่เพอได้มาห้ามเอาไว้แล้วบอกว่าเมจผู้ยิ่งใหญ่ต้องรักษาสัญญาแม้จะเล็กน้อยเพียงไหนก็ตามข้าได้แต่ถอนหายใจ เขาบอกว่าถ้าต้องรับคนต้องมีหนังสือสัญญาซะก่อนแล้วจู่ๆโคเดเลียที่นอนอยู่ก็รุกพรวดขึ้นมา ก่อนจะยื่นหนังสือสัญญาที่ยับยุยี่มาให้พร้อมกับรอยยิ้มอันกรุ้มกริ่ม โอ้โหถ้าจะเตรียมตัวมาดีขนาดนี้ล่ะก็นะ <laughs> แบบนี้ก็ดีเลยสิฉันจะใช้งานให้หนักเลยเตรียมตัวให้ดีนะโคเดเลีย แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะ บทจะได้มันก็ได้ เพอจับมันเร็วเข้าโอ้ยทำไมถึงได้ช้าขนาดนั้นเนี่ย ฮะกำลังทำอะไรอยู่อย่างนั้นน่ะเหรอก็กำลังตามจับเจ้าดวงไฟนี่อยู่เออ อ้าวมันหนีไปแล้วจับมันไว้ ในที่สุดก็เจอ เพอเงียบๆนะถ้ามันหนีไปอีกแล้วก็เจ้าโดนแน่ ฮะอะไรเนี่ยโดเคบิอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวนะถ้าเจ้านี่เป็นโดเคบิแล้วก็ก็แสดงว่าสามารถเสกทุกอย่างได้ด้วยกระบองของโดเคบินะสิถ้าอย่างนั้นแล้วก็ <laughs> อ่ะมันหนีไปแล้วเพอมัวทำอะไรอยู่ถ้ามันหนีไปได้แล้วก็เจ้าตายแน่ พอไล่ตามไปจนเจอก็เห็นเจ้าโดเคบิกำลังถูก monster กระทืบซะสะบักสะบอมน่าสงสารสุดๆข้าเลยเข้าไปช่วยเอาไว้เจ้าโดเคบิร้องห่มร้องไห้ขอบคุณทั้งน้ำตาก่อนจะให้ตั๋วสุ่มการ์ดให้กับพวกเรา จากนั้นก็แวบหายไปอืมลางสังหรณ์ของข้าบอกว่าต้องได้การ์ดเจ๋งๆแน่นอน รีบไปสุ่มดีกว่าข้าไปที่ร้านสุ่มการ์ดด้วยความตื่นเต้นและในขณะที่กำลังตั้งใจจะสุ่มการ์ดอยู่นั้นชามีหัวเราะคิกคักเรื่องที่ข้าเคยสุ่มการ์ดแล้วได้แต่การ์ดโพลิ่งติดต่อกันเก้าครั้งแถมยังแนะนำให้เพอเป็นคนสุ่มแทนจะดีกว่า เจ็บปวดสุดๆถึงจะน่าโมโหก็เถอะแต่จะลองเชื่อดวงเจ้ามือใหม่ดูสักครั้งก็แล้วกัน นี่เพอทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะมานี่สิมาลองสุ่มการ์ดกัน อ๋อ Abyss Card อย่างนั้นเหรอ นั่นมันการ์ด passive ระดับสามเลยนี่นะ ชามีกำลังตื่นเต้นเสนอให้เพอสุ่มการ์ดอีกใบเพราะตอนนี้กำลังมือขึ้นแบบสุดๆข้าเลยลากเพอออกมาแล้วอ้างว่าพวกเรากำลังยุ่งกันอยู่นี่หงุดหงิดชะมัด แต่เอ๊ะจะว่าไปก็ดีแล้วนี่นะ <laughs> เพอเก็บการ์ดไว้ดีๆนะ ข้าจะช่วยเจ้าใช้การ์ดใบนี้ให้เต็มที่เลย <laughs> โปรดติดตามตอนต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ดูวิดีโอที่ผมพากไป เป็นไง พอจะแบบพากหนังโรงได้ไหมหรือว่าจะพากแบบซีรีส์อะไรได้หรือเปล่า โอ้ย ดูแล้วก็อายนะครับผม ยังไงวันนี้เนี่ยผมขอขอบคุณวิดีโอจาก Ragnarok The Lost Memories นะครับที่ให้เราได้มาพากกันนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผมและถ้าเกิดใครที่สนใจอยากเล่นเกมนี้นะครับสามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับทั้งใน iOS แล้วก็ Android ครับผมคงต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
그래비티.
เจ้ามีเรื่องที่เคยฝันไว้หรือเปล่า ช่วงเวลาที่มีความสุข ข้าจะส่งเจ้า ไปที่นั่น
ที่นี่ที่ไหน แล้วข้า ข้าเป็นใครกัน Ragnarok The Lost Memories Hymn of the Valkyrie.